เราเป็นลูกจ้างแพลตฟอร์มเขาโดยที่เขาดูดเอาเงินพวกเราไปนะครับคนไทยยังไม่ตื่นรู้นะณตอนนี้ก็เข้าไปหาเงินโอ้ฉันได้หลักแสนโอ้ฉันได้หลักล้านเมื่อไหร่ก็ตามที่ทุกท่านหยุด หยุดทำงานตรงนั้น เหมือนเราไปเข้าไปขายที่ TikTok เนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่ TikTok เขาหยุด ท่านคือจบหมดเลยนะ เหมือนหลายๆคนที่เป็น creator หลายคนที่เรียกว่าเอาของเข้าไปขายตรงนั้นตรงนี้ตรงนู้นพอเวลาที่เขาบล็อกเขาบล็อกหรือว่าเขาปิดกั้นหรือว่าเขาเอาเป็นว่าภาษาภาษาของ creator เขาเรียกว่าช่องปลิวครับช่องปลิวไปหรือว่าเขาปิดกั้นหรือว่ามันแดงมันดำมันลบอะไรต่างๆไปผลสุดท้ายไม่มีรายได้เลยนะเหมือนเหมือนกระทั่ง creator ที่อยู่ใน Facebook เนี่ย เวลาที่ Facebook เขาปิดกั้นหรือว่า Facebook เขามีคนก๊อปปี้เอาของเราทั้งที่เราทำถูกต้องนะหลายคนที่ไม่ไม่คิดในเรื่องของคอนเทนต์ไม่คิดในเรื่องของวิดีโออะไรต่างๆไม่สร้างหรอกแต่มาดูดเอาคลิปของคนที่เขาช่องดัง ดูดเอาดูดเอาทีนี้ เอ ไอ มันไม่รู้ว่าใครเป็นต้นฉบับใครเป็นเจ้าของจริงใครเป็นอะไรจริงผลสุดท้ายมันบล็อกทั้งสองเลยนะครับพอมันบล็อกทั้งสองไอ้คนที่เป็นเจ้าของต้นฉบับ ร้องไห้เลยครับทั้งที่สร้างผู้ติดตามมาเป็นแสนคนสร้างผู้ติดตามมาเป็นล้านคนกว่าจะได้แล้วเขาตั้งใจทำคลิปมากทุกท่านลองไปดูอันนี้ผมไม่ได้พูดเล่นนะอันนี้คือของจริงเลยนะครับเราเข้าไปดูในเฟซเราเข้าไปดูในต่างๆหลายคนในสร้างช่องมาหลายปีครับเป็นปีสองปีสามปีกว่าจะเก็บผู้ติดตามได้หนึ่งแสนผู้ติดตามได้หนึ่งล้านผลสุดท้ายอยู่ที่ ถ้าเป็นภาษาบ้านเราอยู่ที่ปลายปากกาของคนที่มีอำนาจนั่นแหละ เห็นไหมครับผลสุดท้ายล้มคลืนลงมาเลยมันไม่เหมือนมันเอาเป็นว่ามันไม่มันไม่เป็นของเราอ่ะพูดตรงๆนะพูดภาษาบ้านๆเราก็คือมันไม่ได้เป็นของเราคือมันเป็นของคนอื่นอ่ะถ้าเกิดเรียกว่า TikTok เขาล้มละลายอันนั้นอันนี้ล้มละลายไปอะไรเกิดขึ้น เราศูนย์หมดเลยนะครับเราต้องเริ่มต้นใหม่หมดเลยนะทุกท่านต้องเริ่มมาสร้างใหม่อะไรต่างๆใหม่แต่วันนี้จักรวาลนารวยของพวกเราเนี่ยอยู่ที่เมืองไทย เป็นของคนไทยแล้วทุกท่านสามารถเข้ามาดูบริษัทได้มาฟังเนี่ยประธานก็นั่งคุยทุกเช้าทุกเช้าให้ฟังเนี่ยตัวเป็นๆเลยนะฮะแล้วก็สามารถที่จะติดต่อแอดมินหลังบ้านได้แก้ไขตรงนั้นได้อยากจะได้อันนี้อยากจะเพิ่มเติมอันนั้นคือสะดวกสบายอ่ะพวกเราอยู่ภายใต้กฎหมายของเมืองไทยอ่ะสุดยอดไหมฮะจักรวาลนารวยของพวกเราเนี่ยโอ้โห ถ้าเกิดคนเข้ามาใช้เนี่ยผมว่ายิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่กว่าจักรวาลเรียกว่าของต่างชาตินะเพราะว่าต่างชาติเราไม่สามารถควบคุมอะไรเขาได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook เขาก็ทำแต่ Facebook อย่างเดียวเห็นไหมครับทำแต่โซเชียลอย่างเดียวไม่ว่าจะเป็น TikTok เขาก็ทำแต่ TikTok อย่างเดียวแต่ของพวกเราคือ รวมมันทุกอย่างมาอยู่ตรงนี้ e-commerce ก็อยู่ในโซเชียลเรา อ่าแล้วก็ระบบโครงข่ายร้านคงร้านค้าระบบ job งานอะไรต่างๆอยู่ในนี้ทั้งหมดครับทุกอาชีพอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยแล้วก็สกุลเงินของพวกเราที่เรียกว่า เอ็น อาร์ ซี เนี่ยคือสามารถเทรดได้ทั่วโลกอ่ะแลกเปลี่ยนได้ทั่วโลกอ่ะไม่ธรรมดานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ ยังไงก็รวยนี่แหละคือขุมทรัพย์แล้วที่นี่แหละครับคือที่ที่จะทำให้ทุกท่าน รวยแบบยั่งยืน